จากการที่มีการ ปะทะกันนะครับระหว่างไทยกับเขมรนั้นนี่นะครับทั้งสองฝ่ายก็ ต่างที่จะหยิบ ข้ออ้างขึ้นมาว่า นะครับไอ้ฝ่ายนู้นยิงก่อนไอ้ฝ่ายนี้ยิงก่อนแต่ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศ ออสเตรเลียนะครับเจ้าเดิมของเราเลยนะครับที่ไปแกะเอาดาวเทียมเนี่ยมานะครับคราวที่แล้วในวันที่ยี่สิบสี่จนถึงยี่สิบแปดเนี่ยออสเตรเลียนี่นะครับโดยนัก สำรวจ อวกาศของชาวออสเตรเลียซึ่งเป็นนักสำรวจที่ติดหนึ่งในหนึ่งในสิบของโลก ที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็ได้ไปแกะภาพเห็นทหารเขมรเติมกำลังมาตลอดระยะเวลาสองเดือน เขาไล่ถอดสองเดือนนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าฝั่งไทยเนี่ยจะอยู่นิ่งๆนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ว่าทางฝั่งเขมรมีการเคลื่อนไหวตลอดระยะเวลาสองเดือน เรื่องนี้จึงทำให้เขมรเนี่ยนะครับเสียหน้าและเป็นอะไรที่ประเภทที่เรียกว่า ต่างชาติเนี่ยเริ่มลังเลกับพฤติการของเขมร จากเดิมที่เคยเชื่อว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่านะครับไปลุมทำร้ายไม่ใช่ไปลุมครับไปทำร้ายประเทศที่เล็กกว่าอย่างเช่นเขมร นะครับและก็ประกอบกับบทบาทที่เขมรแสดงตัวเป็นผู้ถูก ละเมิดผู้ถูกกระทำทำตัวเป็นเหยื่อที่ถูกทำร้ายมาโดยตลอดซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการข่าวของเขมรการวางงานของเขมรนั้นเป็นเรื่องที่ประเทศไทยสู้ไม่เคยได้แม้มาทั้งยุคนี้ ยุคปัจจุบันนี้เราก็ยังสู้เขาไม่ได้แล้วฝีไม้ลายมือของเรานั้นห่างชั้นกว่าเขมรมากแต่ที่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นในที่ผมไม่อยากจะตำหนิติเตียนอะไรมากก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะครับประเทศไทยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราเองไม่มีปัญญาหน้าด้านหน้าหนานะครับที่จะไปเหมือนกับเขมรซึ่ง นะครับตอนนี้เขมรเขาตั้งกรมนะครับหน่วยราชการใหม่ขึ้นมานะครับก็คือคือหน่วยบัญชาการข่าวเฟกนิวนะครับโดยมี นางมาลีโสเจียตาเนี่ยครับเป็นผู้บัญชาการเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวเฟกนิวแห่งเขมรแห่งชาตินะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าหล่อนนะสามารถที่จะออกมาโกหกได้ทุกวันทุกวันทุกวันเขมรเขาไม่มีกติกานะครับ เขานึกอยากจะทำอะไรเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็ทำ แต่ถามว่าไอ้เรื่องนั้นนะเราผมว่าไม่ได้ให้ความสำคัญหรอกเพราะว่าเรายังไงเราสู้เขาไม่ได้ที่เราสู้เขาไม่ได้หนึ่งเพราะว่าหนึ่งเราช้าสองเนี่ยเรา เราเขาเรียกอะไร คือพูดแต่ความจริงนะครับก็โอเครับได้แต่ว่าไอ้เรื่องการทำงานช้าของประเทศไทยเนี่ยผมต้องบอกว่ามันคือจุดอ่อนนะครับของประเทศไทยเลยเป็นจุดอ่อนที่สุดนะครับเป็นจุดเปราะบางที่สุดสำหรับสำหรับข่าวกระทรวงต่างประเทศนะครับและไม่ใช่เฉพาะกระทรวงต่างประเทศนะครับแม้กระทั่งข่าวกองทัพเองก็ล่าช้านะครับกว่าจะได้เตรียมตัวกว่าจะจัดทำกราฟิกกว่าเขาไม่ต้องมาดูกราฟิกหรอกครับเขาไปบุกต่างประเทศเขาทำหนังสือถึง ยู เอ็น เขาแนบหลักฐานไปประกอบเขาไปถึงนู่นถึงนี่แต่ของเราเองเนี่ยนะครับมานั่งคุยกันเองอยู่ในประเทศ วันนี้นะครับสิ่งที่ฉีกหน้าเขมรก็คือสำนักข่าวใหญ่ระดับโลกเช่นอัลจาซีรานี่นะครับได้มาทำข่าวในประเทศไทยแล้วปรากฏว่าในขณะทำข่าวไปทำข่าวมา ของเช้าเมื่อวานนี้นี่นะครับปรากฏว่าเจอลูกกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ล่วงใส่ครับมาเป็นฝูงมาเป็นห่าฝนเลยจนกระทั่งนักข่าวใจอัลจาซีราเลยต้องนอนหมอบกับพื้นพร้อมเจ้าหน้าที่ชรบของของของไทยนี่นะครับแล้วก็รายงานสดๆบอกว่าสิ่งที่วันนี้เขาเดินทางมาดูภาคสนามในประเทศไทยที่ว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นสำหรับเช้าวันนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรพอพูดจบเท่านั้นเองครับ สิ่งแรกที่เขาเจอคือห่าฝน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันพุ่งออกมาจากเขมรนะฮะแล้วลงเต็มพื้นที่ทุกคนต้องหมอบอยู่ข้างล่างหมดไม่มีที่กำบังนะครับหมอบอยู่กับพื้นโล่งๆคือถ้าดวงซวยหน่อยก็ตกอยู่ตรงนั้นก็ตายห่ากันหมดนะครับนี่คือสำนักข่าวอาจาซีราและนักข่าวอาจาซีราก็รีบรายงานนะครับมีการบันทึกภาพแล้วก็รายงานแล้วก็เข้าใจว่ากำลังส่งกลับเข้าไปที่สำนักข่าวสำนักงานใหญ่นะครับเพื่อให้มีการเผยแพร่ข่าวเรื่องนี้นี่คืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประเทศไทยโชคดีที่มีนักข่าวระดับโลกอย่างเช่นสำนักข่าวอาจาซีรา เท่านั้นยังไม่พอผมเคยพูดอยู่เสมอว่านักข่าวต่างประเทศที่อยู่ในบ้านเราเจ็ดสิบกว่าสำนักข่าวประเทศไทย ไม่รู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ ไม่รู้จักจะใช้ประโยชน์จากการที่เรียกนักข่าวนะครับมาตั้งกล้องแล้วมาดูเราสัมภาษณ์แล้วมาดูภาพเหตุการณ์สดๆไม่มีครับไม่รู้ว่าเราไปงมโขงอะไรไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ เราแพ้เขมรเราไม่ได้ชนะเขมรเลยคำว่าชนะหมายถึงว่ามันต้องชนะทั้งหมดเบ็ดเสร็จบนเวทีโลกแต่ไม่ใช่ไปชนะอยู่แนวชายแดนและไปแพ้อยู่บนเวทีโลกสุดท้ายเราก็โดนโลกล้อมและเราเองก็จะเป็นฝ่ายสูญเสียสูญเสียไม่พอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้บนเวทีโลกเราจะถูกโลกประณามอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นกังวล และที่สำคัญที่สุดนะครับ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์ได้รายงานข่าวลักษณะเหมือนจะไปเข้าข้างเขมรว่าเขมรนะครับถูกไทยเนี่ยใช้อาวุธหนักถล่มอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วสิงคโปร์เป็นอะไรที่เกลียดเขมรมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ สิงคโปร์เนี่ยเปลี่ยนไป นะครับเพราะอะไรถึงสิงคโปร์ต้องเปลี่ยนไปมันมีเหตุผลง่ายๆครับ คือเหตุผลง่ายๆทั้งที่นี้คือสิงคโปร์ขายน้ำมันให้กับเขมร ความ ความมีอุดมการณ์ยึดมั่นสันติภาพในอาเซียนสิงคโปร์เปลี่ยนไป สิงคโปร์ทุกวันนี้ขายน้ำมันให้กับเขมรเป็นหลักแล้วของเราก็แอบขายให้เขมรเป็นรอง ฉะนั้นฉะนั้นในอาเซียนนี่นะครับคนที่จะส่งน้ำมันให้เขมรได้ก็คือคนขายน้ำมัน แล้วละใครเลยที่ขายน้ำมันก็คือไทยกับสิงคโปร์นี่แหละครับส่วนคนไทยก็จะมีพวกนอกรีตกลุ่มหนึ่งพวกทรยศชาติเอาน้ำมันไปขายให้ส่วนหลักๆเลยก็คือมาจากสิงคโปร์สิงคโปร์ขายน้ำมันให้กับเขมร เอาไปเติมนะครับรถถังเอาไปเติมรถขนทหารเอาไปเติมรถ จี เอ็ม ซี เพื่อบรรทุกเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือมันรบอยู่กับไทยเรื่องนี้ ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์ตอบให้ได้นะครับว่าเรื่องจริงหรือไม่คุณขายน้ำมันให้กับเขมรจริงหรือเปล่าคุณอย่าลืมนะครับ เรือบรรทุกน้ำมันคุณรถขนส่งคุณที่ติดมากับเรือบรรทุกน้ำมัน คุณถูกออสเตรเลียถ่ายภาพได้นะครับ และเขาระบุวันเวลาวันที่ที่คุณไปผ่องถ่ายน้ำมันกันกลางทะเลนั่นนะ ของสิงคโปร์นะครับ ออสเตรเลียมีภาพประกอบอยู่คือชายคนนี้เนี่ยเคยเอาภาพมาประจานเขมรมารอบหนึ่งแล้วว่าในรอบสองเดือนเขมรเติมกำลังในพื้นที่ชายแดนเต็มที่รวมถึงการที่เขมรเปิดฉากยิง นะครับแต่เรื่องนี้สิงคโปร์ผมคิดว่าคงจะไม่ตอบแล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงสิงคโปร์คงตอบไม่ได้อาจจะพูดกลางๆว่ามันเป็นสัญญาซื้อขาย ก่อนที่จะมีการปะทะกันรอบแรกนะครับก็ยังต้องส่งกันอยู่ นั่นแหละครับนี่คือสิงคโปร์ ดังนั้นนะฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่สิงคโปร์เป็นเด็กข้างไข่ไร้อนาคตนะครับแล้วก็เที่ยวต้มเงินชาวบ้านต้มเงินชาวโลกมาพัฒนาประเทศตัวเองได้นั้น นะผมว่าสิงคโปร์นี่แหละครับที่เป็นภัยร้ายที่อยู่ใกล้ตัวเรา ฉะนั้นเราต้องมองสิงคโปร์ให้ดี และอีกอย่างหนึ่งถ้านักการเมืองบ้านเรานะครับมันไม่เลวมันไม่ชั่วนะครับ ผมว่าประเทศไทยเนี่ยเหยียบสิงคโปร์จมเพียงไม่กี่สิบปีนะครับ แต่เผอิญบ้านเราเนี่ยมันมีนักการเมืองที่ชอบทุจริตชอบที่จะ ฉ้อราษฎร์บังหลวงมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเดินหน้าต่อไปพัฒนาประเทศต่อไปค่อนข้างที่จะยาก ถ้าเราปราบคอร์รัปชันได้เราปราบการโกงได้เราปราบการทุจริตได้ประเทศไทย เหยียบสิงคโปร์จมดินแน่นอนนะครับผมจึงตั้งคำถามไปถึงสิงคโปร์ว่าคุณใช่ไหม ที่ส่งน้ำมันให้เขมรมีน้ำมันเอามาฆ่าคนไทย และอุดมการณ์เดิมคุณหายไปไหนหรือคุณมองแค่ผลประโยชน์และวันนี้ประเทศไทยควรจะเลิกทุจริตเชิงนโยบายควรที่จะเลิกฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้วหันหน้ากลับมารวมกับประชาชนเป็นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูต่อต้านไอ้ลัทธินิยมต่างๆให้มันจบสิ้นไปนะครับ เอาละครับพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ